ครับผมก็จะมาขอไกด์แนะนำในเรื่องของ Fulfillment กดรับคำสั่งซื้อก็คือ Order จาก Shop Owner จนไปถึงขั้นตอนการ Tracking Number ให้ลูกค้านะครับ ทาง Shop Owner ก็เข้ามาที่หน้า Shop Owner Control Panel นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Order ครับผม จากนั้นเขาก็ทำการกด New ขึ้นมาครับ สร้างรายการเลือก Shop ไปครับ IT ครับดูดเลือกลูกค้าครับในช่องนี้ จากนั้นครับกด Add Product ขึ้นมาครับ กดโหลด ระบบก็แสดงสินค้าในหน้าช็อปนั้นๆนะครับ อันนี้เลือกเป็นโน้ตบุ๊ก1ตัวจำนวนกล่องตรงนี้เพิ่มได้นะครับ 1 หรือ 2 อันนี้ผมขอซื้อ 2 ตัวเลยแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ก็เลือกได้หลายรายการครับ อันนี้ขอเป็น 1 รายการ ราคาก็ปรับได้นะครับ มันก็มีราคามาตรฐานมาให้ ในส่วนนี้เราก็เลือกได้ว่า shipping information เนี่ยคือเราใช้เจ้าขนส่งเจ้าไหนเราก็เลือกไปได้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็เลือกเป็น J&T ไป COD เก็บเงินปลายทาง สมมติรู้ค่าส่งแล้ว 200 บาท ก็กรอกเข้าไปครับ shipping price ระบบก็จะคำนวณราคาให้ โอเคครับ จากนั้นกด save ได้เลยครับ save and close โดยในส่วนนี้ถ้าข้อมูลยังไม่ไปทาง Fulfillment น่ะ status ตรงนี้จะเป็น draft อยู่ แล้วก็ทำการติ๊กตรงนี้ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็ send to fulfillment system นอกจาก send แล้วเราสามารถ export ออกเป็นไฟล์ XLS ได้ import order ได้นะครับ เมื่อส่งรายการไปยัง fulfillment เรียบร้อยแล้วสถานะจะเปลี่ยนเป็น pending ดังนี้นะครับ โอเคครับ เราก็กลับไปดูที่ในตัวของ fulfillment เองนะครับ ในส่วนนี้ก็มาดูที่เมนู sale นะครับ ตรงนี้ครับ quotation ระบบก็จะเด้งมาล่าสุด ตรงนี้ครับ quotation number มันก็จะแสดงเป็นชื่อช็อป เป็นวันที่ customer reference ก็ชื่อลูกค้าชื่อช็อป ลูกค้าของช็อปไหนอะไรประมาณนี้ครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูรายการตรงนี้ได้เลยครับ โอเค ระบบก็จะแสดงข้อมูลครับ ข้อมูลช็อป ข้อมูลวันที่รหัสลูกค้าครับ ที่หน้าสร้างจากหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ตัวรายการสินค้าที่ลูกค้าทำการสั่งเข้ามา แล้วก็ Delivery เป็น J&T Express COD สถานะยังเป็น draft อยู่ ในส่วนนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วโอเค มีสินค้าไหม แล้วก็ยืนยัน confirm sale ไป เราก็เข้าไปส่งสินค้าตรงนี้ครับ View Delivery Order คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นครับมันก็จะมีข้อมูลแสดงเห็นไหมครับ ช่องใส่ tag เราจะใส่ตรงนี้ carrier tag reference ในส่วนนี้ยังไม่ต้องใส่ เมื่อเราตรวจสอบแล้วก็เช็คไปว่ามีสินค้าหรือเปล่า ถ้ามีสินค้า ระบบจะเปลี่ยนสถานะเป็น available คือพร้อมส่งแล้ว ต่อมาเราก็ปริ้นใบครับ ปริ้นใบสำหรับแปะหน้ากล่องสินค้าเป็นดังนี้ครับ มันก็จะแสดงข้อมูล location ของพวกล็อกอะไรที่เราใส่ไว้น้ำหนัก อะไรพวกนี้ครับ shop ไหน แล้วก็ warehouse ใครสินค้าอะไรบ้าง บาร์โค้ดตามนี้นะครับ ส่งด้วย carrier อะไร โอเค เมื่อเราปริ้นเสร็จแล้ว เราก็ทำการแพ็ค เมื่อแพ็คเสร็จแล้ว Fulfillment ก็กดแพ็คครับ ตรงนี้ครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นแพ็คเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ทำการอาจจะส่งสินค้า แล้วก็ ready ไว้ครับ ready to delivery สำหรับต่อไปคือการส่งสินค้าคือส่งออกแล้ว ส่งข้อมูลเข้าสู่คือลูกค้าไปแล้ว Shop Owner ในส่วนนี้ถ้าเรายังไม่มี เราค้างไว้ที่สถานะนี้ได้จนกว่าเราจะได้เลข tag มานะครับ ถ้าเราไม่ใส่เรากดไป ระบบก็จะแจ้งเตือนดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรามีเลข tag แล้ว แล้วก็กด edit แล้วก็มาใส่เลข tag ตรงนี้ครับ เลข tag แล้วเราก็กด save ไปครับ โอเคครับ จากนั้นเรากด delivery ส่งสินค้าออก สินค้าถูกส่งออกไปแล้ว โอเคครับ เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่ง ระบบก็จะส่งข้อมูลเลข tag มาให้นะครับ ในส่วนของ Shop Owner เองก็จะเข้ามาตรวจเช็คได้ที่ตัว Order เดิมนะครับ ค้นหารายการนั้นๆนะครับ ระบบก็จะมาปั๊มตัวเลขตรงนี้ครับ TH5678 เนี่ย เลข tag ตรงนี้ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น Delivery สำหรับ Shop Owner เองก็จะสามารถเช็คสินค้าได้จากตรงนี้นะครับ เลข tag ว่าเป็น JNT อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ